ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เมตตานำของเล่นเด็กกว่า สามร้อย ชิ้น ที่ประชาชนนำมาแก้บนไอ้ไข่นำมาจับฉลากเป็นของขวัญให้กับเด็กๆ ที่บริเวณลานกิจกรรมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นำโดยพระมหาสมิทโชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ได้เมตตานำของเล่นเด็กอาทิเช่นรถจักรยานปั่นสองล้อ รถวิทยุบังคับตุ๊กตาทหารโมเดลรถถังทหารปืนของเล่นรถพลาสติกก่อสร้างและของเล่นเด็กอีกมากมายรวมกว่าสามร้อยชิ้นที่พ่อค้าประชาชนนำมาแก้บนรูปหล่อไอ้ไข่ที่มีผู้มีจิตศรัทธาคือคุณสำรวยคุณนายนาทองใบศรีและครอบครัวได้นำมาจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชชื่อไอ้ไข่รุ่นสมหวังปลุกเสกที่วัดสะสี่มุมนำมาถวายให้กับทางวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เพื่อให้ผู้ที่ศรัทธาได้มาไหว้ขอพรซึ่งของเล่นเด็กทุกชิ้นล้วนแต่เป็นสิ่งของมงคลนำมาจัดทำเป็นของขวัญให้เด็กๆได้จับฉลากกันเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ แปด มกราคม สองห้าหกสี่ โดยมีเหล่าบรรดาผู้ปกครองและเด็กๆจากชุมชนคลองคอต่อฝั่งน้ำจืดฝั่งน้ำเค็มและชุมชนใกล้เคียงที่เดินทางมาร่วมงานต่างสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเข้าร่วมกิจกรรมโดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่อสมหมู่สองตำบลบางปูใหม่ร่วมปฏิบัติตั้งจุดคัดกรองภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยบรรยากาศภายในงานเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมนอกจากจะได้รับของขวัญวันเด็กแล้วเด็กทุกคนยังได้รับขนมน้ำดื่มและอาหารปรุงสุกจากทีมงานกลุ่มแม่บ้านจิตอาสาแห่งวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์กลับไปรับประทานที่บ้านทุกคนอีกด้วย
ธนพร เชิญจ้า ต้องเชิญลูกแหมรู้หน้าที่กลับไปลูก น้องปุ๊ก มาแล้วมาแล้ว จ้า จ้า
โอ้ถูกใจเลยอ่ารับเลยรับเลยเอาลูกรับเลย
เดี๋ยวล้นเดี๋ยวล้น
อ่า รับเลย
น้องอะไรนะน้องก้าอยู่ไหนจ้า
รับขนมด้วยขนมตรงนู้น
มา จ้า ใช่
อ่าไม่เป็นไร
หาเชิญเลยลูก
เอานี้ก็ได้อ่าดู
ทีม
อ่าเอาผู้ชายตรงนู้นก็ได้เอารถเอานี้ก็ได้เอา
น้องฟิวครับน้องฟิว
ได้ขนม
จ้า คนนี้แล้วจ้า
รับอาหารด้วยเครื่องดื่มด้วย
เดินข้างในไปเลยลูก เด็กหญิงนานา มาแล้วลูก มาแล้ว
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.